เก็บก่อน เก็บผักเหลียงครับ ผักเหลียงสวยๆ ผักเหลียงอยู่ในสวนยาง ยังไม่รู้จะทำอะไรกินดี กำลังนึกเมนูไม่ออก ตัดก่อนแต่ว่า นี่นะครับ ผักเหลียงสดๆ ครับ เก็บกันสดๆ วิธีการปลูกก็ไม่ยากครับ ปลูกในสวนยางนะครับ เดี๋ยวมันก็งอกขึ้นมาเอง นี่ครับ นี่ครับ มันงอกขึ้นมาเองครับ ยอดสวยๆ ปลูกไม่ยากครับ ฝังไว้ ฝังไว้ เรียงเป็นแถว สักพักนึงก็จะแตกออกมาเองครับ ปลูกไว้ในแซมในร่องยางนะครับ ปลูกเอาไว้ ใส่ปุ๋ยบ้าง รดน้ำบ้าง พอเขางอกขึ้นมาแล้วเขาก็เจริญงอกงามของเขาเองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำเมนูอะไรดี คอยติดตามกัน เห็ดหอม ใส่เลย นี้ใส่เครื่องปรุงครบแล้วนะครับ ต่อไปก็ผักเหลียง ใส่เลย ผักเหลียงสดๆ เก็บมาจากสวน เยอะแยะมากมาย โอเค ทีนี้เครื่องปรุงทุกอย่างก็ใส่พร้อมแล้ว เดี๋ยวก็มาชิมกันเลย โอเค โอเค เสร็จแล้วมาชิมกันครับ มาชิมกันนะครับ วันนี้ต้มผักเหลียง ต้มเทผักเหลียง ใส่ไข่มดแดง ใส่กุ้ง ใส่เห็ดหอม ใส่จางหูเม็ด มาชิมเลยอยู่กันเลย อร่อยมาก ได้แรง ฟินลาวพี่น้อง โอเค โอเค